อ๋อผมได้ฟังเทศน์เขาบอกว่าในศาสนาพุทธของเรานะครับ เขาบอกว่ามนุษย์นี้เกิดยากเสียเหลือเกินนะครับ เปรียบเหมือนพระพุทธเจ้านี่เอานิ้วกวาดไปในพื้นแผ่นดินนะครับ แล้วก็กำดินขึ้นมาหนึ่งกำแล้วก็ปล่อยดินลงพื้นนะครับ แล้วก็เศษดินที่ติดอยู่บนเล็บนะครับ นั่นก็คือโอกาสที่จะได้เกิดเป็นมนุษย์นะครับ
Choose your lane.
ส่วนดินทั้งปัตตภีนี้นั่นคือโอกาสที่จะไม่ได้เกิดเป็นมนุษย์นะครับ นี่คือผมฟังเทศน์มาแล้วผมซึ้งในพระธรรมเลยว่า โอ้โหนี่พวกเรากว่าจะเกิดมาได้นี่มันยากแสนเข็ญเปรียบเหมือนแผ่นดินทั่วปัตตภี
ทีมของคุณเป็นฝ่ายแบ่ง
กับดินในเศษเล็บของพระพุทธองค์นะครับ จากการที่ผมรู้เรื่องนี้มาทำให้ผม
ตายแล้วเรื่องของไหนนะ
ใช่จากผมรู้เรื่องนี้มานะครับ ก็มาฟังอาจารย์เบียร์อีกนะครับ คนตื่นธรรมทำให้ผมได้ซึ้งในพระธรรมว่าการเป็นโยมก็สามารถ
พี่เบรก ครับ
เทศน์ธรรมได้นะครับ โอ้เดี๋ยวผมจะแบนตัวเองเหรอครับ เกือบแล้วเชียวนะครับ <laughs> สอนธรรมะทีไรเกือบไปแล้วนะครับ
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
ดีนะ
ว้า
ไม่รู้ว่าฝึกสติยังไงนะครับ เออไม่
ถึงตาคุณเลือกแล้ว
<chuckles> อ๋อใช่แล้วนะครับนี่คือวัตถุประสงค์ของเรานะครับที่มาทำช่องเพื่อที่จะมาพูดในเรื่องของธรรมะแล้วก็นำในเรื่องของธรรมะมาสอนผู้คนให้ได้หลุดพ้นนะครับไปสู่นิพพานนะครับ
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก ถึงตาคุณเลือกแล้ว
นี่ก็เป็นบุญเป็นกุศลนะครับ
มีศาสตร์แนวพูดกันได้นะครับ และปิดในหัวเราะอยู่
หืม
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
โอ้เขาอยู่ภาคใต้ทางภาคใต้ทางนู้นนะครับเขาก็จะนับถือศาสนาอิสลามซึ่งที่จริงเราจะนับถือศาสนาอะไรก็ได้ทั้งหมดนะครับอยู่ที่ว่าเป้าหมายของเราก็คือเป็นคนดีนะครับนะไม่ไปเบียดเบียนผู้อื่นอย่างนี้ก็สุขกายสุขใจเพราะ
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
ผมนับถือพุทธครับผมนับถือพุทธ
เป้าหมายชีวิตของมนุษย์นะครับก็ต้องการที่จะ มีความสุขนะครับ หาเงินหาทองมาได้นะครับอยากมีบ้านมีรถมีครอบครัวก็เพื่อที่จะปรนเปรอให้เรามีสุขกายสุขใจนะครับ
เหลืออีก 10 วินาที
ฉะนั้นไม่ว่าเรานับถือศาสนาอะไรนะครับเราก็สามารถที่จะ มีสุขได้นะครับ เป็นไงน้องแบแบเราพูดได้ดีไหมครับพี่พูดได้ดีอยู่นะ <chuckles> เดี๋ยว ๆ ๆ แล้วมันจะไปโดนจระเข้กัดเหรอครับ อ๋อ บัตรอาบน้ำฟรีนะครับ มันก็จะเหมือนจ่าบุ๊กนะครับ
เราประเมินหาเตอร์
ที่บอกว่าจะทำยังไงก็ได้ให้ว่ายน้ำข้ามฟาร์มนี้ไปนะครับ ผมให้เลยครับ 1,000,000 บาท <chuckles> จะว่ายไปยังไงไม่รู้นะครับ อะไรนะครับ โอ้ ตอนนี้น่าจะยังไม่ได้ เพราะว่ายังไม่ได้ซ้อมมาเลยนะครับ <chuckles> อ๋อ เทศน์แหล่เกี่ยวกับ ROV เหรอ อืม บัดนี้
จงขยายมุมมองของเจ้า
ข้อยสิเล่น ROV ให้ซุมเจ้าได้เบิ่งได้เห็น ข้อยมักเล่นอีหลี นั่นก็คืออะลำ เพราะว่ามันจับเก่ง
ตัวของข้าถือเป็นบุญของพวกเจ้าทั้งหลาย
ข้อยสิเตรียมไปจับผู้นั้นผู้นี้ผู้โน้นให้เขากลับบ้านเก่าได้สิ่งนั้นที่ต้องการนั่นล่ะนะ สาธุเน้อ นั่นล่ะนะ โอ้ ได้อยู่นะ โอ้ จับจูดเลยนะครับ นี่มันต้องมืออาชีพจริงๆนะครับ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ถึงไปได้ โอ้โฮ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ทั้งเทศน์ไปด้วยนะครับ แล้วผมก็เล่นไปด้วย แล้วก็ยังคุมสติไว้ได้อยู่ แสดงว่าโอเคนะครับ สำหรับการฝึกฝนในการจับกบจับเขียดของผมนะครับ อุ๊ย จะเก้อผมจะโดนดึงไหม
ผู้ศรัทธาจะต้องได้รับการตอบแทน
โอ้โฮ เกือบแล้วเชียวนะครับ บ้านก่อนนะครับ ตอนนี้นะครับ เอ่อ อ้าว ทำไมไม่กลับ ลืมกดวาร์ปอีก
จงขยายมุม